วันนี้เราเดินทางออกจากหมู่บ้านฟอร์ดไปที่ Shrewsbury ค่ะนี่ถึง Shrewsbury แล้วนะคะจอดรถอยู่ฝั่งขวามือนะคะแล้วก็เดินข้ามสะพานนะคะ มาทางซ้ายมือซึ่งจะเป็น
สวยมาก
สรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีหลาย
โอเค
ๆ อย่างนะคะที่นี่นะคะ เราจะเดินผ่านเข้าไปใน Riverside Mall นะคะ เพื่อที่จะลงไปด้านล่างเข้าไปในเมืองใช้คำว่าในเมืองในตลาดประมาณนี้นะคะ
อ๊บ <laughs> Yeah. อืม
อันนี้คือ Riverside Mall นะคะข้างในนี่จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะมาดูในตรงนี้เป็นที่จอดรถบัสนะคะรถบัสของที่นี่
To show โอ้โอ้โอ้พี่ว่าคำ
ก็ไปดูบรรยากาศเมืองของเขานะคะ
อันนี้โรงหนังเมื่อก่อน
เราก็เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งขายของนะคะเป็นเหมือนตลาดแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น บิงโก
อันนี้ก็จะเป็นมีขายแบบบ้านเราเลยนะ พวกแบบเนี้ยแคคตัสใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ เขาก็จะมีไม้ดอกไม้ผลไม้ใบมาวางขายเต็มเลย มีดอกไม้ต้นไม้เหมือนบ้านเรา มาเนี่ย อันนี้คือลูกไหน ลูก อันนี้ก็คือลูกพลัมที่ต้นที่หน้าบ้านนะคะ
นี่ ทำที่หน้าบ้านเป็นแบบเนี่ยเลยเนี่ยคือที่เขาขาย
ต้นที่เราเคยไปเก็บให้ดูนะคะ นี่คือราคาของเขาที่ขายอยู่นะคะ
6ปอนด์ต่อกิโล
6 พาวต่อ1กิโล นี่ก็เดินดูบ้านเมืองเขาหน่อยนึงนะคะ
หืม
ตอนนี้เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แล้ว พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็คือจะเป็นดอกไม้สวยเมืองนี้นะคะ Shrewsbury เนี่ยก็คือจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งดอกไม้สวยนะคะ เราเข้าไป เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะ เพียงแค่ไปชมดอกไม้เฉยๆนะคะ
อืม
ดอกไม้ด้านนอก อันนี้ด้านนอกนะคะ ก็จะมีดอกไม้อยู่หลากหลาย
สวยมาก
คือสวยงามเพราะตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้วอะเนาะ สวยงามเราชอบเห็นแล้วแบบโอ้ชื่นตาชื่นใจนะคะ ดอกไม้ที่นี่ ก็คืออันนี้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปที่ตัว museum นะคะ บริเวณข้างในที่นี่เขาก็คือทุกที่เขาเนาะจะตัดหญ้าแบบสวยงาม มีสนามสวยงามนะคะ ดูบรรยากาศคือแบบน่ามาเดินเล่นน่ามานั่งเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยนะคะ ว่าเขามีอะไรโชว์บ้างนะคะ ที่นี่ดูดอกไม้ อะไรก็ชอบเลยดอกไม้
Yeah,
เราชอบนะคะ
what is this?
ดอกไม้ก็เหมือน หลาย ๆ อย่างนะเหมือนบ้านเรานะดอกไม้เหมือนดอกไม้บ้านเรา
It's nice.
มีดอกดาวเรืองด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดู <laughs> เนี่ยเขาจะจัดเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆแบบนี้สวยงาม ต้นไม้นี่เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เมืองนอกเนาะที่อังกฤษเนาะหลาย ๆ ประเทศเป็นแบบนี้นะคะเขาจะพอถึงฤดูร้อนดอกไม้เขาจะสวยแบบนี้เขาจะมาปลูกไว้นะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศเราชอบว่ามันมีดอกไม้สวยงาม
ที่อังกฤษก็มีดอกดาวเรืองนะ นี่เห็นหรือเปล่า
นี่ดูเพื่อนๆดอกดาวเรืองบ้านเราเหมือนดอกดาวเรืองดอกดาวกระจายบ้านเรานะคะ
มีดอกดาวเรือง
เหมือนกัน ก็เอาดอกไม้เอาความงามของ
มีดอกดาวเรืองด้วย
ดอกไม้ที่อังกฤษมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ดาวเรือง
โอ้กลิ่นเกินเหมือนบ้านเราแหละ
ดูสิกลิ่นอะไรเหมือนบ้านเราแหละนะคะกลิ่นแบบเดียวกันเลย
See you next video. Bye.